กับข้อครหาที่ผมเจอว่า
น้องอุ๋งอิ๋งมาช่วยลบ ข้อกล่าวหา ของบอสโจได้หลายข้อเลยนะครับ มีบอสโจถูกกล่าวหาอะไรอย่างไรบ้าง ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะมา เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยนะครับนี่เพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยลูกสาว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  ก็บอสโจสมัยก่อนก็ไม่ได้ ใสแจ๋วเหมือนสมัยนี้เนาะ สมัยก่อนก็ต้องวิ่งวุ่น หาศิลปินคนโน้นคนนี้เอามาอยู่วงอะไรเงี้ย เพื่อที่จะสร้างกระแส ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มันมีกระแสให้มันมีความดังนะ ยุคแรกๆตอนทำวงใหม่ๆนะครับโอ้โหบอก แทบไม่มีอะไรเลยอ่ะแทบล้มทั้งยืน เข้ามา 2-3 ปีแรกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สู้ยิบตานะครับ มีข้อครหามากมายที่เกิดขึ้นกับบอสโจ ในยุคนั้นๆนะฮะ เดี๋ยวมีข้ออะไรมั่งก็เดี๋ยวฝาก เล่าให้ฟังทีละข้อ2ข้อนะครับ แต่หลังจากน้องอิ๋งมาแล้วนี่ข้อครหาต่างๆเหล่านั้น หายหมดเลยก็ต้องบอกว่าน้องอิ๋งเป็นคนที่มา ช่วยลบ ข้อครหาที่มีต่อบอสโจ ได้หมดสิ้น ได้หมดสิ้นจริงๆสุดยอด สุดยอดมากเพราะว่า อีหลานี่ทำให้เห็นแล้วก็เป็นจริงด้วย ครับอัปเดตเมื่อวานนี้เดินทางไปเมื่อวันซืนเนี่ยเดินทางไป ส่งครูเอกเสร็จก็กลับบ้านถึงบ้านประมาณ 5:00 ได้นะถึง ศรีสะเกษประมาณ 5:30 มั้ง นะครับ แล้วก็ นอนหลับพักผ่อนตื่นมาก็มี FC จากนครปฐมมาเยี่ยมถึงบ้านเลยโอ้โหสุดยอด อีหลานี่สุดยอดนะครับเป็นอะไรที่ หาได้ยากหาได้ยาก อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน สายตาตัวเองดูแลให้ดีใช้แว่นตามท้องตลาดนะครับ เป็นแว่นไต ใช้แว่นสายตาทั่วๆไป เนี่ย มันไม่มีตัวกรองแสงเห็นไหม มันจะทำให้ตาเราแสบน้ำตาไหล แสบตา ชัด ใช่แต่แสบมันไม่มีตัวกรองแสงแล้วก็เป็นเลนส์พลาสติก เป็นเลนส์พลาสติกนะครับลายง่าย เปลี่ยนซะเถอะนะ เปลี่ยนมาใช้แว่นที่มีตัวกรองแสงแบบนี้ มันจะช่วยลดแสงเข้าตาเราได้มากขึ้นเลยเห็นไหม อันนี้ไม่มีอันนี้มีนะมีตัวกรองแสงเปลี่ยนเถอะครับ ดูแลสายตาตัวเองก่อนที่คนอื่นเขาจะ ไปให้คุณหมอดูเราดูซะ นะลุงเปลี่ยนมาใช้มา4 ปีประทับใจมากเลยนะครับเปลี่ยนไปที่นี่เลย199ส่ง49 199ส่ง49นะครับเปลี่ยนได้ที่นี่เลยนะครับเปลี่ยนนะครับ ผมบอสโจนะครับโดนข้อครหาแรกแล้วน้องอิ๋งมาแก้ให้ได้คือข้อครหาว่า ตอนเปิดฤดูกาลน่ะไป เอานัก ศิลปินจากวงโน้นมา เป็นนางเอกไปซื้อตัวหรือไปอะไรประมาณนี้ประมาณนั้น ไปแย่งเขามาว่างั้นเถอะสมัยโน้น เพื่อที่จะมาสร้างวงของตัวเองแต่ข้อเท็จจริงแล้วอ่ะ บอสโจไม่เคยทำอย่างนั้นนะครับก็คือต้องจะมาก็ต้องเมื่อหมดฤดูกาลแล้วก็ มาปั้นพอปั้นกำลังจะดังก็ไปอีก ก็โดนข้อครหา กรณีก็คือ ไม่ยอมปั้นคนโน้นคนนี้ นะ นั่นข้อครหาที่เกิดขึ้นไม่ยอมปั้นคนนู้นคนนี้ ปั้นแต่ นักร้องโน่นนี่นั่นอย่างเดียว จนสุดท้าย เขาเรียก พวกนางเอกดังๆก็ไปหมดนะครับไม่เหลือใคร จนมาได้ก้อยชลินี มาเป็นนางเอกนะครับก็พอไปได้แล้วก็ไปคู่กับเพลงของ บอสโจ จบแบบเท่ๆนะครับ ของ เพชรสารัตน์แต่งให้ จนปังดังมาและมาช่วงสุดท้าย ก่อนจะ เพลงจะซบเซาก็ได้มาเจอน้องอิ๋งนะครับ ทำให้ข้อครหาที่ว่า ไปเอาคนโน้นมาปั้นเอาคนนี้มา มันหายไปเพราะว่าน้องอิ๋งเป็นผ้าขาวที่เกิดจากในวงแท้ๆเลยนะ ปั้นเองจากศูนย์ปั้นจาก ไม่เคยขึ้นวงหมอลำที่ไหนมาก่อน แต่ก็ยังโดนข้อครหาเรื่อง ปั้นน้องอิ๋งคนเดียว10 กว่าวันปั้นจนเปี้ยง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 ดังเปี้ยงเปี้ยงใน10 กว่าวัน รูปวงดังโอ้โห นินทาโน่นนี่นั่นว่าโน่นนี่หลายเรื่อง จะดังหรือจะเป็นไปได้หรือไม่สวยไม่โอ้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่บอโจก็ เชื่อมั่นในความเห็นของตัวเองเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองเชื่อมั่นใน สิ่งที่ตัวเอง เชื่อถือศรัทธา จน กลายมาเป็น บอสโจในวันนี้ผู้สร้าง หนังคายอ้อนะหนึ่งแล้วก็คายอ้อสองผู้สร้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์และก็จะ รถแห่อีก 2-3 คันแล้วอีกหลายๆเรื่องเลยนะนี่คือ หลังจากน้องอิงมาแล้วเนี่ยทำให้บอสโจ ได้ แก้ข้อกล่าวหาต่างๆได้ดีเพราะน้องอิงเข้ามานะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงเดี๋ยวลุง มีคลิปให้ดูแล้วกันว่า สิ่งที่ลุงพูดเป็นจริงนะลองไปดูคลิปที่พ่อโจพูดที่ว่าโดนข้อครหาอะไรบ้างแล้วก็ น้องอิงมาช่วยลบข้อครหาเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับดูคลิปครับ
คือเฮ็ดหามาเรื่อยๆแม้กระทั่งถึงยังไม่มีอุ๋งอิ๋งเนาะ เราก็ทำหากันอยู่เด้ เฮ็ดหาเฮ็ด ซ้ำไป ขุดเพชรบุญแล้ว จะไปหาร่อนเพชรบุญแล้ว แต่ก็ถือว่าวันหนึ่งเราก็ได้เจอเพชรเม็ดงาม เบื้องบน เพิ่นอาจสิมองเห็นว่าสิ่งที่เฮาทำเฮาเฮ็ดหาอดตาหลับขับตานอน คนเฮานี่ แสวงสิ่งใดมันจะได้จั่งซั้นล่ะ อันนี้ก็ใช่เด้ อันนี้คือเฮ็ดหาเด้เฮาแสวงหาสิ่งนี้เฮาบ่ได้ ส่วนลูกทีมมาหาเล่นไพ่ไฮโล อันนี้เฮาเฮ็ดหางานเฮ็ดหาบุคลากรคือเฮ็ดหาบุคลากรคือประกาศหาเด้ ประกาศหาบุคลากร คุณภาพบุคลากรที่ดีๆที่จะมาร่วมงานกับสาวน้อยแพง ก็ถือว่าเรามาเจอแล้วไง แล้วก่อนหน้านี้เขาก็คิดว่ามันโอ้คักคือกันตัว แต่มาเจอ ศิลปิน เพชรเม็ดนี้ยิ่งเจอจรัสกว่าเม็ดเก่า ทุกคนดีหมดนะครับทั้งเม็ดเก่าเม็ดใหม่แหละแต่ว่าพูดถึงว่า กระแสความเป็นจริงเนี่ย ผมในฐานะผู้ปั้นศิลปินหรือผู้เฮ็ดงานนี่มันสัมผัสได้ไง สัมผัสได้ ศิลปินเพชรเม็ดนี่ อายุ16ปีนี่รู้สึกว่า คนเมตตาหลาย ประจวบเหมาะกับวัยอายุเขานั่นแหละ อายุเท่านี้ แล้วก็ สตอรี่เรื่องราวของชีวิตเขา กลัวสิมาถึงวันนี้ ข่อยก็เว้าผิดเว้าถูกเว้าลาวเว้าแก่นไทยเนี่ยโอ้ย กลัวสิมาฮอดมื้อนี้นี่ พี่น้องได้เห็นเรื่องเล่า หลายๆเรื่องเล่า ได้กลั่นกรองมาเป็นผลงานเพลงนี่แหละครับ หนุ่มโจยมนินทร์แหละครับเป็นผู้ตั้งซื้อมาหอบฝันมาลังหัน เราภูมิใจ เราพอใจ เราดีใจ ทั้งดีใจพองยืนงงคือกันกับเพลงนี้แหละ มันสมกับที่เราหมายมั่นปั้นมือ มันสมกับที่เฮานี่ เฮ็ดหา มันสมกับเฮาที่แบบว่าผลักดัน เพชรเม็ดนี้นี่เป็นผ้าขาวมากเลย ใสๆ กับข้อครหาที่ผมเจอว่า ไปหยิบคนนั้นไปหยิบคนนี้มา นี่แหละครับคือเด็กที่เราสามารถว่าลูกหมอเขาเกิดจากเขาปั้น คนอื่นถึงเราไม่ปั้น แต่เขาก็อยู่ในขนบธรรมเนียมของ การทำงาน โมเมนต์เขาสิไปชกจากวงนั้นวงนี้มาบ่มีหรอกครับ ศิลปินเขาเต็มใจมาอยู่น้ำเฮา เขาอยากมาร่วมงานสังสรรค์กับเฮา
ก็หลังจากประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะหลังจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จ
ไม่ได้กินโดนแล้ว อ้าว
ในขั้นหนึ่งในระดับหนึ่ง
แซ่บบักแซ่บนะ ผมใส่เข้ามา10 กว่ามือ ความเป็นจริงมัน10 กว่ามือในการกว่าจะมาเป็นหัวหน้าแม่นี่10 กว่ามือ ทำคอนเทนต์คิดงาน ยูทูบเบอร์
10 กว่ามื้อ ของความสำเร็จเที่ยนี่มีผลต่อ องค์กรมีผลต่อโซเชียลมีผลต่ออย่างของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังใดครับ
เขาว่าผมเป็นบ้าเนาะ
ห่วย แบบใดครับ
จากเด็กหน่อยผู้ใดมาใส่คือป้ากันปั้นเอาปั้นคือนุ่มโจก็เฮ็ดเอาข้างแท้ มันเป็นตะคืออยู่
เออ
ถ้าเขาเป็นไผมาใส่
พูดถึงว่า
ผมว่ามันมีดนเบื้องบนดนบันดาลนี่ผมต้องเฮ็ดน่ะ
สาวน้อยเพชรแพงก็คือเป็นหมอลำ อยู่ในระดับหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ว่าได้ก็พูดถึงว่าบุคลากรนี่ก็สามารถที่เลือกได้ หลายเลยล่ะ
เลือกที่ว่าสิจับผู้ใดมาปั้น
แมนเลือกที่ว่าที่มีชื่อเสียงแล้วหรือว่าที่มีที่ผลงานแล้ว ผมก็บ่เข้าใจความคิดของบอสโจเป็นอย่างค่อย หยิบจับ เด็กน้อยซึ่งบ่ทันได้มีแบบชื่อเสียงบ่ทันได้มีหยัง
ไม่มีผลงานอะไรเลย
ครับ อยู่ในฐานความคิดใต้ฐานความคิดเนี่ยมันมีอหย่างซ่อนอยู่ในนั้น
แล้วยิ่งคลิปที่เปิดเผยไปนั้นเมื่อก่อนว่ายิ่งนิ้วมือเนี่ย
พอจะบอกพี่น้องได้บ่ เออ
ทำไมต้องรับเข้าวงทำไมต้องยังทีไหม
เออ
อันนี้เรารู้มาก่อนอยู่แล้วนะครับเขาบ่ได้ขายจุดนี้อยู่แล้ว เขาบ่ได้มานำเสนอในจุดนี้เลย
ผมก็แอบมองอยู่เอ๊ะบอสโจแล้วอยากวัดพลังเจ้าของที่ว่าที่สามารถปลุกปั้น ซึ่งบ่ทันต้องเหลี่ยมต้องใส่เนี่ยอย่ามาขัดเอาจะเหลี่ยมเนี่ยจังซี่บ่ในความคิดหรือว่าจังได
จากโค่นเล่นปะ
แม่นครับ
ผมเปรียบถึงมือเขาเนี่ย คือเงินเหรียญหาเห็นปะเงินเหรียญหาสมัยเก่าตกขี้ดิน
เออ
ไปพอยี่ขี้ดินดำปื้อๆเลย
เออ
เอามายองมาเนี่ยใบขามไหม
เออ
เอาใบขาม ถึงมือ อันนี้พวกเราเป็นนักเกียรติเดี๋ยวก็มีจริงเห็นว่าทั้ง
เอาส่วนถูใส่
ส่วนถู ใส่ยีดินใส่
เออ
ทั้งใส่บักขาม
เออ
เห็นจะได้เพื่อสิให้เงินเหรียญหาเนี่ย สวยงามเจิดจรัส แล้วก็ วางขายตามท้องตลาดได้นี่ก็คืออันนี้ เนี่ยวางขายตามท้องตลาดคือสามารถพี่น้องอยากจ้าง เห็นแล้วชื่นชม คือเงินเล่นหานี่สามารถเอามาคัดแล้ว ความเป็นจริงก็คือสามารถ ไปใส่งานได้ไปเป็นเงิน ตอนนี้เราก็ได้ขัดใสสะอาดแวววาวแล้ว ผมมาเบื้องบน ผมมองถึงเบื้องบนสิ่งที่มองไม่เห็นดีกว่า ผมเชื่อตรงนี้ ว่ามีใครมาบอกผมหรอกแต่ว่าผม มีจิตวิทยาอยู่ในตัวเจ้าของอะ ว่าเด็กคนนี้มีของไหม
เป็นที่แปลกที่น่าทึ่งอยู่เนาะเป็นที่ต้องตาต้องใจของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับลุงป้าน้าอา จากที่ผมไปสัมผัสหน้าการหน้างานก็คือแบบ คันใส่อีกคำนึงก็คือประเภทข้างไข่เลยเด้ หน้าเวทีครับพี่น้องมีโอกาสอยากให้มาเบิ่ง ร้องเพลงอยู่นี่ผมเฮ็ดคลิปลงไปหลายคลิปแล้ว ให้พร้อมบาทนี่ไหม
เดี๋ยวเสือป่ะ
เด็กน้อยคนนี้มีอะไร เป็นคำตอบที่ เขาต้องค้นหาไปพร้อมๆกันนี่แหละพี่น้อง ครับ
คือว่าเขามีของอยู่ในตัวเขาแหละเบื้องบนส่งมาเลย
ครับ ครับ
ผู้ใดวางในกระตามแต่เขาเตรียมเข้ามาเบื้องบนส่งมาไหม
ครับ
ส่งมาให้ในขณะที่สาวน้อย กำลังต้องการ แล้วมีคนมาสมัครหลายๆคนน่ะทำไมต้องเลือกเขา เนี่ย
โอ้พี่น้องก็ได้ฟัง จากบอสโจไปพอสังเขปแล้ว
ต้องมีใจ ถ้าพลาดขึ้นมาก็คือจบเลยนะ เขาขีดกว่าไว้ให้เดินตามนี่เนี่ย บ้านหลังสวยๆรออยู่ข้างหน้า รถหลังงามๆรออยู่ข้างหน้า พลาดมาก็จบเกมนะ จบเกมกับสิ่งที่ว่างไว้อนาคตที่ว่างไว้ ทั้งมิจฉาชีพอย่างต่างๆทุกวันนี้มันเยอะไง หูจักความอยู่เด็กน้อยพวกนี้หูจักความ
คืนนี้เพิ่นก็ซื้อทองไปเซอร์ไพรส์พ่อเอกเพิ่น
จริงไหม นี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพชรแท้ เพชรที่ถูกเจียระไนด้วยพ่อโจ เอามาขัดสีฉวีวรรณเอามาจากโคลนตมจนเงางามยันปัจจุบัน คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย